Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand. You wanted me to watch this video, my friends. Uh, I think this video is about royal urns. After um, their death, they are collecting the royal uh, ashes in the urn for respecting, for honoring uh, their memories, my friends, if I understand it correctly. Let's read the translation first. Secrets in the Royal Urn, the sitting death ritual of high-ranked royals. We are gonna watch this video from Tap Moment YouTube channel. Thank you, my friends, for sharing this video with us. I'm curious about this video and let's start.
เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับ พระบรมโกศหรือพระโกศซึ่งใช้บรรจุพระบรมศพหรือพระศพพระมหากษัตริย์เชื้อพระวงศ์หรือเจ้านายชั้นสูงในอดีตคืออะไร มีที่มาอย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ
Okay.
พระบรมโกศหรือพระโกศคือภาชนะเครื่องสูงสำหรับบรรจุพระบรมศพของพระมหากษัตริย์หรือพระศพของพระบรมวงศ์นอกจากนี้ยังมีโกศที่พระราชทานสำหรับศพข้าราชการผู้มีบรรดาศักดิ์สูง
Okay.
ซึ่งการใช้โกศบรรจุพระศพพระราชวงศ์ไทยเป็นธรรมเนียมทำกันมานานแล้วครับ แต่ไม่มีผู้ใดทราบแน่ชัดว่าเริ่มมาตั้งแต่สมัยใด ทราบเพียงว่ามีหลักฐานการใช้พระโกศในสมัยกรุงศรีอยุธยา
Ayutthaya.
แต่ถึงจะไม่แน่ชัดแต่ก็สามารถสันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่ามาจากคติพราหมณ์ฮินดูผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมของคนในอุษาคเนย์โดยมีการประยุกต์ให้เข้ากับรสนิยมทางศิลปะและลักษณะทางสถาปัตยกรรมของคนพื้นถิ่นจนทำให้พระโกศมีรูปร่างอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้
Oh.
นอกจากนี้คำว่าโกศเป็นภาษาสันสกฤต ดังนั้นรากของวัฒนธรรมการบรรจุศพลงโกศจึงน่าจะมาจากอินเดียโบราณ
Okay.
ลักษณะของพระโกศมีรูปทรงกระบอก ปากผาย ก้นสอบเล็กน้อย
Cylindrical.
มียอดแหลม ฝาทรงกลม อาจแยกตามวัตถุประสงค์การใช้งานหลักเป็นสองประเภท คือพระโกศสำหรับทรงพระบรมศพหรือพระศพ และพระโกศสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิ พระโกศพระบรมศพจะมีสองชั้น คือชั้นนอกเรียกว่ารอง ทำด้วยโครงไม้หุ้มทอง ประดับกระจกอัญมณี ใช้สำหรับประกอบปิดโกศชั้นใน
Okay.
ชั้นในจะเรียกว่าโกศทำด้วยเหล็ก ทองแดง หรือเงินปิดทองทั้งองค์
Copper. Oh.
เมื่อเชิญพระบรมศพลงสถิตในพระโกศแล้ว จึงเชิญเอาพระรองหุ้มพระโกศอีกชั้นหนึ่ง ต่อมานิยมเรียกพระรองเป็นพระโกศแทน จนเข้าใจกันว่าเป็นสิ่งเดียวกัน เช่น เรียกพระรองทองใหญ่ว่าพระโกศทองใหญ่เป็นต้น แล้วทำไมจึงต้องอัญเชิญพระศพลงพระโกศ การเชิญพระศพเจ้านายลงพระโกศนั้น เป็นการจัดท่าพระศพให้เหมือนอยู่ในท่านั่งตาย ประหนึ่งเสียชีวิตในท่านั่งสมาธิ ด้วยความเชื่อที่ว่าเมื่อตายในสมาธิก็ย่อมไปสู่ภพภูมิที่ดีงาม และยังมีอีกความเชื่อที่ว่าการอยู่ในท่านั่งงอ
Uh, but they are, they are placing the um, ashes to the urn, right? They they are not placing the bodies because uh, I know there is crematorium of after the death of Thai people. I- Is is it correct? I I, I didn't know that. Okay. May, maybe they are placing to the ashes, the, the royal ashes.
ตัวนั้นเหมือนกับท่าทารกในครรภ์มารดา เป็นอุบายให้พิจารณาธรรมว่า เมื่อตายแล้วยังไงก็ต้องกลับมาเกิดอีก และควรจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงควรอยู่ในท่าเหมือนทารกในครรภ์ที่เชื่อมโยงกับการกลับมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์ได้ง่ายๆนั่นเอง และอีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือ เศียรกษัตริย์ห้ามตกพื้น เป็นความเชื่อว่าเลือดของกษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์นั้นสูงส่ง และหากตกลงสู่พื้นดินก็ถือเป็นสิ่งต่ำต้อย จะนำมาซึ่งภัยพิบัติ
Okay.
ความเชื่อนี้ปรากฏในหลายวัฒนธรรม รวมถึงในวรรณคดีอย่างเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งระบุว่าหากศีรษะของอินทรชิตตกสู่แผ่นดิน จะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ ความเชื่อนี้ส่งผลต่อวิธีการสำเร็จโทษเจ้านายในอดีตอีกด้วย เช่น การใช้ท่อนจันทุบจนถึงแก่ความตาย เพื่อป้องกันเลือดของเชื้อพระวงศ์ไม่ให้หยดลงพื้น และเศียรถือเป็นของสูงมาก ขนาดถวายตัวจึงต้องมีท่าพับเป็ด ดังนั้นพระศพจึงต้องตั้งขึ้น
Okay.
ให้เศียรอยู่สูงนั่นเอง ท่าประทับนั่งในพระโกศ ตามบันทึกที่มีการค้นพบ ระบุท่าประทับในพระโกศไว้ว่า พระเพลาอยู่ในท่าประทับนั่ง
Yeah.
พระอุรุแนบอยู่กับพระนาภี พระชานุเกยอยู่ที่พระหนุ พระบาทพันธนาการไว้กับเสาไม้ พระกรโอบรอบพระเพลา ไม้ที่เกยพระหนุต้องเป็นไม้ที่มีปลายเป็นรูปตัววาย เรียกว่า กาจับหลัก มีไว้เพื่อ ประคองพระศอและพระพักตร์ซึ่งไม้ชนิด
Oh, okay.
นี้ไม่ได้มีการเสียบแทงทะลุร่างแต่อย่างใด
Okay, okay, okay. Okay.
โดยจดหมายเหตุรัชกาลที่สามกล่าวถึงการทำสุกรรมพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งทำให้เห็นแบบแผนและวิธีการแต่ครั้งอดีตว่า เริ่มจากการถวายเครื่องสำหรับค้ำพระเศียรก็คือไม้กาจับหลัก หรือพระปทุมปัตตนิการรองที่พระบาท ซึ่งมีก้านออกมาค้ำพระหนุ ให้พระเศียรอยู่ในท่าที่เหมาะสม อาจเพื่อให้พระเศียรไม่ก้มต่ำลงหรือขยับเขยื้อน ก่อนจะจัดพระอิริยาบถให้อยู่ในท่านั่งต่อไป หลังจากถวายเครื่องค้ำพระเศียรแล้ว จึงถวายพระกัปปาสิกะสูตร ทำสุกรรมพระบรมศพ หรือมัตตาสัง แล้วเตรียมผ้าห่อเมี่ยง หรือพระกัปปาสิกะเสวตพัด ปูซ้อนกันเป็นรูปหกแฉก แล้วเชิญพระบรมศพให้นั่งประทับท่านั่งเหนือผ้านั้น แล้วรวบชายผ้าไว้เหนือพระเศียร ซึ่งจะปล่อยชายผ้าไว้สำหรับผูกพระภูษาโยงสดับปกรณ์ จากนั้นห่อด้วยผ้าตั้งแต่พระบาท พันขึ้นไปจนถึงพระกันถา แล้วเหน็บไว้ หลังจากนั้นจึงเชิญพระบรมศพลงพระโกศ แล้วหนุนด้วยหมอนโดยรอบเพื่อกันเอียงเป็นการเสร็จขั้นตอน
Okay.
นอกจากนี้ยังมีภายใต้พระโกศที่สำคัญมากๆ พระศพที่ประทับในพระโกศย่อมจะสลายไปตามกาลเวลา มีน้ำพระบุพโพ น้ำเหลืองที่ไหลออกมาตามธรรมชาติ ดังนั้นจึงมีการสอดท่อเพื่อรับพระบุพโพให้ไหลลงไปรวมกันในถ้ำพระบุพโพ ซึ่งเป็นโถเซรามิกใต้ฐานพระโกศ โดยน้ำพระบุพโพนี้จะยาขี้ผึ้งสนิทเพื่อกันกลิ่น โดยมีรูต่อกับท่อพระบุพโพ โดยในสมัยก่อนท่อพระบุพโพจะทำจากลำไม้ไผ่เล็กๆ ส่วนในปัจจุบันเป็นท่อพลาสติกใส ทั้งนี้ก่อนถึงวันพระราชทานเพลิงศพ จะมีพิธีที่เรียกว่าถวายพระเพลิงพระบุพโพ คือการอัญเชิญถ้ำพระบุพโพ ซึ่งบรรจุของเหลวที่เป็นของเสียจากพระศพไปเผาก่อน เพื่อเป็นการจัดการเรื่องกลิ่น ไม่ให้มีกลิ่นรบกวนผู้มาถวายความอาลัย เพราะจะไม่เป็นมงคล อีกทั้งยังเป็นการถวายพระเกียรติต่อเจ้านายพระองค์นั้นเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเอง
Okay.
การถวายรูด เรื่องของศพบรรดาศักดิ์นั้นเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยครับ เพราะส่วนใหญ่จะเก็บศพไว้นานพอสมควร บางรายเก็บไว้นานถึงสามปีเลยทีเดียว ในส่วนของพระศพพระราชวงศ์ก็เช่นเดียวกันที่มักจะเก็บพระศพไว้นาน
Three years. Oh.
สืบเนื่องมาจากต้องรอพระราชทานเพลิงศพในหน้าแล้งเท่านั้น เพราะในอดีตช่วงฤดูฝน ท้องสนามหลวงจะเต็มไปด้วยน้ำและใช้เป็นนาหลวงสำหรับปลูกข้าว พอเข้าฤดูหนาวจึงเริ่มสร้างพระเมรุ เพื่อให้ทันพระราชทานเพลิงศพในหน้าแล้ง ดังนั้นจึงต้องมีกรรมวิธีบางอย่าง เพื่อที่จะเลี้ยงศพให้อยู่ได้นานๆ โดยปราศจากกลิ่นรบกวน เพราะในอดีตนั้นไม่มียาฟอร์มาลีนป้องกันศพเน่าเสีย หรือสารเคมีเพื่อให้ศพแห้งไปเองเหมือนปัจจุบัน กรรมวิธีเลี้ยงศพเพื่อให้ศพอยู่ได้นานๆ จะเริ่มจากการกรอกสารเคมีบางอย่างเข้าไปทางปากของศพ เพื่อให้ไหลเข้าสู่ภายใน เช่น ปรอท บางทีก็กรอกด้วยน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นวิธีโบราณ แต่เนื่องจากประเทศไทยเป็นเมืองร้อน การกรอกสารเคมีเพียงอย่างเดียว ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนัก ทำให้เศษอาหารที่อยู่ในศพนั้น เกิดปฏิกิริยากับแบคทีเรียที่อยู่ภายใน หรือพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือเน่าในนั่นเองครับ ซึ่งจะส่งผลให้มีน้ำเลือดน้ำหนองของเสียต่างๆไหลซึมออกมา ยิ่งหากวันใดมีกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินฟังสวดแล้วด้วย เจ้าพนักงานที่อยู่ในงานเฝ้า จึงต้องเข้มงวดเรื่องกลิ่นเป็นพิเศษ โดยการสุมเครื่องหอมจากสมุนไพรอยู่ด้านหลังพระโกศเพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นรบกวน ดังนั้นก่อนถึงงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพประมาณหนึ่งอาทิตย์ หรือขึ้นอยู่กับกำหนดการ เจ้าพนักงาน
Uh, I'm I'm a little confused, my friends. This tradition is old traditions, right? It is not using now because I remember that King Rama nine had uh, crematorium. They they uh, sh had, had their ashes from the crematorium, and Thai people using crematorium for their dead bodies. This this tradition must be old, yeah, right? Th- this must be an old tradition. Okay. Uh, holding the body three years in, in that urn. It, it is very interesting. It is very unexpected for me. Okay, very, very different tradition for me.
จะอัญเชิญพระศพออกมาจากโกศเพื่อเปลื้องผ้าห่อศพนั้นออก แล้วนำร่างนั้นลงไปต้มในกระทะใบบัว ซึ่งน้ำต้มศพนี้มีส่วนผสมของเนื้อไม้ที่มีสรรพคุณให้กลิ่นหอม เมื่อน้ำต้มเดือดก็จะใส่สมุนไพรหอมตามลงไปอีก รอจนศพเปื่อยได้ที่ก็จะเชิญศพขึ้นมาทำการรูด หากเป็นพระศพก็จะเรียกว่าถวายรูด ค่อยๆรูดเอาเนื้อหนังหรือเอ็นกล้ามเนื้อออกจนหมด แม้กระทั่งเครื่องในต่างๆ จะเหลือไว้เพียงแต่กระดูกขาวๆ จากนั้นเจ้าพนักงานก็จะอัญเชิญใส่ผ้าขาวลงสู่พระโกศเตรียมพระราชทานเพลิงต่อไป สำหรับเนื้อหนังที่เหลืออยู่ในกระทะนั้นก็จะทิ้งไม่ได้นะครับ จะต้องมีพิธีกรรมเช่นเดียวกับการพระราชทานเพลิงพระบุพโพ การถวายรูดนี้ครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คืองานพระบรมศพ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด งานพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี สำนักพระราชวังได้ตกลงกันว่าควรงดการถวายรูดซะ เพราะพระมังสาแห้งติดไปกับพระบรมอัฐิ ซึ่งมีผลมาจากการที่พระบรมศพได้รับการถวายฉีดฟอร์มาลีนเข้าไปในพระบรมศพแล้ว อย่างไรก็ตาม ได้มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อครั้งงานพระบรมศพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า เมื่อคราสมเด็จย่าสวรรคตนั้น พระองค์ได้รับสั่งว่าให้นำท่านลงหีบ ซึ่งพระราชกระแสรับสั่งนี้เกิดขึ้นเมื่อคราพิธีสรงน้ำสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งสมเด็จย่าท่านเสด็จด้วย และได้เห็นการกระทำพระสุกรรม หรือมัตราสังพระบรมศพ แล้วอัญเชิญลงสู่พระบรมโกศ ซึ่งเป็นไปด้วยความทุลักทุเล
Yeah.
พระองค์จึงตรัสว่า อย่าทำกับฉันอย่างนี้ อึดอัดแย่ ด้วยเหตุนี้ งานพระบรมศพของสมเด็จย่า เมื่อปี สองพันห้า ร้อยสามสิบแปด ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นการเชิญลงหีบพระศพแทน เช่นเดียวกับพระศพของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ซึ่งสามารถทำได้ตามพระราชอัธยาศัย ดังนั้นในพระโกศจึงไม่มีพระบรมศพสถิตอยู่
Okay.
ตั้งไว้เพื่อเป็นพระเกียรติยศเท่านั้น ส่วนหีบทรงพระบรมศพนั้นจะประดิษฐานด้านหลังพระแท่นโดยมีฉากกั้นอยู่ ถือเป็นการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยในโบราณราชประเพณี และนี่คือเรื่องราวความลับในพระโกศ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผมเห็นว่าน่าสนใจดี
Okay.
ก็เลยนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ
Okay.
หากเพื่อนคนใดมีข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ส่วนคลิปนี้มีอะไรที่ตกหล่นผิดพลาด
Okay.
หรือผมพูดผิดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ So this is the old tradition, my friends. Okay, okay, okay. Because I can't remember this kind of traditions in uh, the new funerals. For example, King Rama nine or Queen Mother, Queen Mother, Queen Sirikit. Okay, so uh, thank you, Tap Moment YouTube channel, for this very interesting informations. I had no idea they were using this kind of traditions. It is very difficult, yes. Uh, the, the preparations, the procedures, it, it is really very difficult. And it takes three years. Wow. It is really very interesting, very different, and very difficult. Secrets in the Royal Urn, the sitting death ritual of high-ranked royals. I had no idea before. Thank you for this interesting suggestion, my friends. Of course, uh, let's give a like for this uh, very informative documentary video. I like that. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself, and let's see you in the next videos. Bye-bye.